ดีครับ
แต่ถ้าเป็นหางกระรอกก็อยู่ในปริมาณพอประมาณ
เดากันเดากัน
คนว่า
นั่งเลยค่ะนั่ง
ยกสวายให้ลูกตาจังเลย
คันมันสูงสูงเกินมันสิกบเหงาบนโพด
ครับครับครับเอาโอเค เเรียบร้อยแล้ว
รียบร้อยเนาะ เจริญเจริญเจริญ
เจริญสาธุสาธุสาธุ
นี่เอา
เอาโอ้เอามีบ่ เอา
เต็มหมด
เออ
เอาหลวงพ่อหด
เออ นี่แหละ ของดีนะหลวงพ่อนี่แหละ
มาเสียมา
เอา
โอ้ยหัวเลย
ไปเขากล้องไม่แง่กล้อง
ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวจะมาให้ไหมตอนแรก
รถมัน
แต่ว่ามันสูงผลมันกบโคนมันสิชนะ
บอก คุณกระจายกระจายกันสละกระจายกันสละ
เอาลูกตาครับเพราะลูกตาสิบริเมื่อยหลายเหี่ยว
ตาก็เบี่ยง
เอาลงตาก่อน
ว่าพี่ป่วยนะบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้เพิ่มอีกแต่มือหลังบนมือหลังมือนี่
เดี๋ยวหัวหน้าอันนี้มือหนึ่งไม่พี่
เอา มา โอ้ตัวนี้ตัวยังงามตัวนี้สูงดี
นั่นนะ
เอา
คืออยู่เห็นเลย
โอเคครับ
เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่เราตั้งใจ จะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษามหาวชิราลงกรณ์นะครับนั่นคือวัตถุประสงค์หลักนะครับวัตถุประสงค์รองก็คือ วันนี้เรามาปลูกนั้นได้รับความสมัครสมานสามัคคีจากพี่น้องทั้ง 4 หมู่บ้านคือบ้านหนองดัง บ้านโนนอีปังบ้าน หนองสว่างทุ่งสว่างโนนสว่างแล้วก็บ้านพลวัว นี่คือความสมัครสมานสามัคคีที่เราได้ขึ้นมาอันที่สอง อันที่สามเป็นการอนุรักษ์พันธุ์พืชโดยเฉพาะต้นมะเกลือ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพร ในสมัยก่อนโน้นนะครับในสมัยปู่ย่าตายายนั้นเราใช้ต้นมะเกลือแต่มะเกลือน่ะกิน ถ่ายพยาธิโดยไม่รู้สึกตัว นะครับ คนรุ่นโน้นนะครับก็จะรอดจากพยาธิมาเพราะต้นมะเกลือนะครับ ประการที่4ต่อมาก็คือในเรื่องของเป็นเรื่องของสมุนไพรก็คือจะใช้ในเรื่องของ เป็นโรคคันบ้านเราเรียกโรคฮังก้านะครับก็จะใช้มะเกลือนี่แหละเป็นทาแล้วมันก็จะหายคัน นะครับเพราะนั้น วันนี้นะครับ ต้อง ขอบคุณนะครับ โครงการนี้เราจะปลูกทั้งหมด 1,110 ต้นนะครับ ซึ่งหมายถึง 10 ลงท้ายด้วย 10 ก็คือพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งเราทุกคนนะครับเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการหลายแห่งนะครับ ทั้งประถมและมัธยมนะครับ ที่ร่วมโครงการนี้